สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามีความลับสำคัญของเรื่องวันพีซมาบอกให้ท่านผู้ชมฟังกันและความลับนี้นะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้พูดเองด้วยนะอาจารย์โอดะเป็นคนพูดเลยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีอยู่ในหนังสือการ์ตูนเล่มไหนอาจารย์โอดะนะครับผมได้บอกความลับนี้มาใน เอส บี เอส เล่มที่ เก้าสิบหก นั่นเองครับก็คือเล่มล่าสุดเลยครับผมมันมีเนื้อหาที่เรียกได้ว่าจะเปลี่ยนแปลงความคิดของท่านผู้ชมเกี่ยวกับตระกูลดีไปตลอดกาลเลยครับเพราะว่าอาจารย์โอดาได้พูดถึงความเกี่ยวข้องของคนที่มีชื่อดีอยู่ในชื่อทุกคนนะครับผมว่ามันมีบางอย่างเนี่ยนะครับที่เหมือนกันหมดเลยทุกๆคนที่มีชื่อดีอยู่ในนั้นมีคุณลักษณะนี้หมดมันคืออะไรกันแน่นะครับเราไปเริ่มดูกันที่ตัวละครในเรื่องวันพีซที่มีชื่อดีในตอนนี้ที่ปรากฏออกมากันก่อนดีกว่านะครับว่ามีใครบ้างแล้วแต่ละคนในนั้นเนี่ยจะมีคุณลักษณะอะไรที่เหมือนกันหนึ่งเลยนะครับผมมังกี้ดีลูฟี่พระเอกของเราต่อจากนั้นนะครับผมมังกี้ดีดากอนมังกี้ดีกราฟโกลดีโรเจอร์โฟโตกัสดีรูทโฟโตกัสดีเอสนะครับผมมาเชลดีทีชทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอนะครับผมจากัวดีซาโลนะครับล็อกดีซีเบคคือเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับผมต้องเป็นคนที่มีบทบาทในเรื่องแหละไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าไก่กาถึงจะมีชื่อดีได้ดีเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับเจตจำนงแห่งดีมันคืออะไรกันแน่โดยคำตอบนี้นะครับผมยังไม่ได้ถูกเปิดเผยมาว่าเจตจำนงแห่งดีคืออะไรกันแต่อาจารย์โอดาได้บอกสิ่งที่ทุกคนที่มีคำว่าดีอยู่ในชื่อมีเหมือนกันโดยคำถามที่มีคนถามนะครับผมได้ถามไปว่าอาจารย์โอดาครับอาจารย์โอดาผมได้ยินว่าชื่อของดีเนี่ยมันเป็นคำแทนของคำว่าเดเบโซหรือเปล่า มันใช่จริงๆหรออาจารย์อาจารย์โอดะก็บอกว่าใช่ไอ้พวกตระกูลดีเนี่ยนะจริงๆมันมาจากคำว่าเดเบโซมันจริงมันเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนอาจารย์โอดะพูดเลยนะครับแล้วเดเบโซเนี่ยคืออะไรกันนะครับผมโดยเดเบโซเนี่ยเป็นศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะขึ้นต้นด้วยตัวดีไงก็เลยใช้เป็นดีและเดเบโซนะครับผมมันแปลว่าสะดือจุ่นนั่นเองครับ <laughs> เท่ากับว่าคนตระกูลดีทุกคนเนี่ยจะต้องสะดือจุ่นนะครับผมนี่เราไม่ได้กวนตีนนะอาจารย์โอดะตอบมาอย่างนี้จริงๆคือผมไม่ได้แต่งเองนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยอาจารย์โอดะเป็นคนบอกเองอย่าว่าผมว่าผมไม่ได้นะผมไม่ได้ทำอะไรผิด <laughs> และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลจาก เอส บี เอส สั้นๆในวันนี้ที่เรานำมาเสนอกันจาก เอส บี เอส ของเล่ม เก้าสิบหก เล่มล่าสุดเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับกับการที่ว่าคนตระกูลดีแม่งสะดือจุ่นกันหมดเลยนะครับผมลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ผมว่าหลายๆคนตอนนี้แม่งต้องมีหัวร้อนแหละเจอคำตอบของอาจารย์โอดาเข้าไปเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหน้าหันกันเลยทีเดียวเจอคำนี้เข้าไปเนี่ยโอเคนะครับผมและนี่ก็คือคลิปของเราสั้นๆในวันนี้นะครับอาจจะไม่ยาวมากแล้วก็ถ้าใครทำให้ใครหัวร้อนเนี่ยก็ต้องขออภัยเอาไว้นะตรงนี้ด้วยเลยในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ